สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแก้มป่องเชียร์ไก่ชนนะคะ วันนี้น้องจะมาพูดถึง 5 คู่ที่จะทำการแสดงในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ณสนามไก่ทองอินเตอร์นะคะ ก่อนจะมาเริ่มรับชมน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังหาประตูทางเข้าอยู่อยากเดิมพันหรืออยากย้ายค่าย ทักมาหาน้องได้ที่แอดเชียร์ไก่ชนได้เลยนะคะ มีราคาให้เล่นครบจบในที่เดียว ออกตัวได้บังได้ข้ามได้ทุกราคา พร้อมจัดสเต็ปไก่ชนด้วยราคาค่าน้ำ10 ตังค์หรือจะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์น้องมาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ กับซุ้มทอธิดารัตน์สวนทุเรียนเจ้าสัวค่ะนำโดยเสียพายุและเสียท็อปอุบลนะคะ เจ้า F16 ต่อ4/4 เจอกับทางซุ้มรัชเดชเพชรเกียงไกรนำโดยเสียเกียงและเสียเจีย เจ้าเจียสจต่อ7/7 กำหนดชนอยู่ที่ 4 ยกชิง 3.3M คู่นี้ใหญ่ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะพี่ๆ และคู่ที่ 2 ซุ้มสิงโตทองนำโดยเสียต้อมเจ้าเทาลือลั่นเนี่ยต่อ4/4 เจอกับทางซุ้มเพชรบุรพานำโดยเสียก๊อฟเจ้าเยียทวีโชคต่อ6/5 ค่ะ คู่นี้กำหนดชนที่ 4 ยกชิง 2.2M น่าจับตาดูมากๆเลยนะคะคู่นี้ และคู่ที่ 3 ซุ้มเตชินฟาร์ม สังกัดเพชรมังกร เจ้าหยกมังกรต่อ6/5 เจอกับทางซุ้ม SK ภักดีเจริญค่ะ เจ้าแบ็กดากอนต่อ3/3 คู่นี้กำหนดชนที่ 4 ยก ชิง 1.1M นะคะ และคู่ที่ 4 ซุ้มมังกรอีสานนำโดยดาบบอย เจ้าขุนพันต่อ6/6 เจอกับทางซุ้มเจริญรอยฟาร์มนำโดยเสียโย เจ้าสาจอมโหดเนี่ยต่อ6/6 คู่นี้กำหนดชนที่ 5 ยกชิง 1.1M เช่นกันจ้า และสำหรับคู่สุดท้ายซุ้มน้องไอคิวสังกัดเจริญรอยฟาร์มนำโดยเสียโย เจ้าหงดำเนี่ยพันตอ4/4 เจอกับทางซุ้มโชคอนันต์ชัย สังกัดเทพประธานนำโดยเจ๊แตนเทพประธานนะจ๊ะ เจ้ากิฟเพนตอ6/6 คู่นี้กำหนดชนที่ 4 ยก ชิง 1.1M นะจ๊ะพี่ๆสำหรับข้อมูลคร่าวๆคู่ตีในวันที่ 6 ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ และสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังหาประตูทางเข้าอยู่ไม่สะดวกไปหน้าสนาม หรืออยากดูผ่านไลฟ์สดต้องการดูย้อนหลัง ทักมาหาน้องแก้วป่องได้ที่แอดเชียร์ไก่ชน หรือจะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ของน้องมาได้เลยค่ะ ครบจบในที่เดียวแน่นอนค่ะ